วันนี้กินอะไรดีอะ
อะไรก็ได้อะ
อีผู้หญิงหน้าเงิน ไอ้ที่บอกว่าคุณชอบผมรักผม ทุกอย่างมันเป็นคำโกหกหมดเลยดิเพิ่งเลิกกับผมไม่นาน มีผัวใหม่ไปแล้วอ่ะ
ก็เขาดูแลฉันได้ดีกว่าคุณฉันอยากได้อะไรเขาก็หามาให้ทุกอย่าง และอีกอย่างนะ คุณก็หาสาวรวยๆได้แล้วนี่ ฉันยินดีด้วยนะแล้วก็ขอให้คุณมีความสุข
ทำไมคุณต้องผลักผมให้ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นด้วย ทำไมคุณใจร้ายกับผมแบบนี้วะ หลบหน้าผมทำไม มองหน้าผมดิ
คือ พอดีแฟนฉันเพิ่งพาฉันไปทำเลสิกมา ฉันเลยมองไม่ค่อยเห็นแพทริกฉันอยากมีชีวิตสบายๆอ่ะฉันไม่อยากใช้ชีวิตจนๆลำบากลำบากกับคุณอีกแล้ว
บ้านที่แค่15 ตารางเมตร เราก็อยู่กันมาแล้ว มาม่า3 มื้อ เราก็กินกันมาแล้ววันที่แย่ที่สุดอะเราก็ผ่านกันมาแล้วแล้วคุณยังจะกลัวอะไรอีกวะ
ก็เพราะว่าผ่านมาเยอะแล้วยังไงล่ะ ฉันถึงไม่อยากทนอยู่อีกต่อไปแล้ว คุณดูตัวเองสิว่าคุณอ่อนแอแค่ไหน คืนวันไหนคุณป่วยขึ้นมาฉันก็ต้องมาดูแลคุณอีกคุณจำไว้เลยนะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามคุณต้องแบกรับมันไว้ให้ได้และจำไว้เลยนะว่าบนโลกใบเนี้ยไม่ใช่แค่คุณที่ไม่สมหวัง รีบไปหาผู้หญิงคนนั้นซะเถอะและอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
จิน ชีวิตเนี่ย ผมพลาดที่สุดที่ได้เจอคุณ
จีน แบบนี้แกโอเควะ
ขอเชิญญาติคุณแพทริกหน่อยค่ะ กระจกตาของผู้ป่วยโดนกระแทกค่อนข้างรุนแรงนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะทำให้ตาบอดได้ทั้งสองข้าง แล้วหลังจากนี้อวัยวะอื่นภายในร่างกายอาจได้รับผลข้างเคียงจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อย แถมยังต้องรอคนบริจาคกระจกตาอีก
หมอคะงั้นใช้กระจกตาหนูได้เลยค่ะ
คุณคิดดีแล้วเหรอคะ
หนูคิดมาดีแล้วค่ะหมอ แต่หนูขออะไรหมออย่างหนึ่งได้ไหมคะ อย่าบอกเรื่องนี้กับเขาเลย ฉันไม่อยากให้เขารู้สึกผิดไปทั้งชีวิตอะ เพราะฉะนั้น ฉันโอเค
It's
มองหน้าผมดิ
พอดีแฟนฉันเพิ่งพาฉันไปทำเลสิกมา ฉันเลยมองไม่ค่อยเห็น
Time to go home.
คุณดูตัวเองสิว่าคุณอ่อนแอแค่ไหน คืนวันไหนคุณป่วยขึ้นมา ฉันก็ต้องมาดูแลคุณอีกว่าบนโลกใบเนี้ยไม่ได้มีแค่คุณที่ไม่สมหวัง
What if we lose? What if we
จริงๆผมก็รับได้นะที่บ้านคุณจนอ่ะ แต่ไม่คิดว่าจะจนขนาดนี้ผมว่า เราเลิกกันเถอะ
ที่รัก เมื่อไหร่เธอจะพาเขาไปเยี่ยมที่บ้านเธอบ้างอะ
ฮะ ไปเยี่ยมที่บ้านเขาเหรอ
ทำไมเธอไม่อยากพาเขาไปหาแม่เธอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
หรือว่าเธอมีอะไรปิดบังเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่มีอะไรปิดบัง เออ ก็ได้ไปก็ได้
อืม เฮ้ยร้อนก็ร้อนยังไม่ถึงอีกเหรอ
หนักไหมเดี๋ยวฉันช่วยถือนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขานะเขาถือได้ แม่ แม่จ๋า
นี่คุณไม่ได้บอกแม่เหรอว่าผมจะมาเยี่ยมอ่ะ
ฉันบอกแม่แล้วแต่ว่าแม่ฉันอายุเยอะแล้วความจำอาจจะเลอะเลือนน่ะ อ๋อ แม่อาจจะทำอะไรสักอย่างอยู่นะเลยไม่ได้ยิน ขอโทษแทนแม่ด้วยนะ
อ้าว มากันแล้วเหรอลูก
แม่
บี มาเข้าบ้านก่อนลูก นั่งก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้
ที่รักนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยแม่ทำอาหารเย็นก่อน
อืม
แชมป์ คุณอยู่ไหน ฟีฟ่า ฝนตกแล้วอ่ะ ตัวเองไปเก็บผ้าให้เขาหน่อยสิ
นี่คุณผมเล่นเกมอยู่เนี่ยมันออกไม่ได้ ถ้าแค่นี้คุณทำไม่ได้อ่ะใครจะอยากอยู่ด้วยวะ โอ้โหตายเลย นี่คุณทำไมยังไม่ถึงสักทีอ่ะร้อนก็ร้อน
อยู่ทางนู้นเอง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ใจเย็นๆสิ
มากันแล้วเหรอลูก
นี่แฟนหนูเองค่ะแม่
ว่าไงนะ แฟนเหรอ คุณจะให้ผมมีแฟนบ้านจนๆแบบนี้เนี่ยนะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
จริงๆผมก็รับได้นะที่บ้านคุณจนอ่ะ แต่ไม่คิดว่าจะจนขนาดนี้ ผมว่า เราเลิกกันเถอะ
บี
แชมป์ ที่รักหายไปไหนมา
เขาไปซื้อของมาเยี่ยมแม่น่ะ ก็เรามาโดยไม่มีของติดมือเลยไม่ใช่หรอ คุณแม่ครับ ผมซื้อของมาฝากครับ
ขอบใจจ้า
เขาคิดว่าที่รัก
เลิกคิดอะไรแบบนั้นได้แล้ว เขาไม่รู้หรอกนะว่าที่รักเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ถ้าคบกับเขาแค่เป็นตัวเองก็พอ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ